ลุกขึ้นตอนนี้ลุกขึ้นเพื่อชนะ หลายคนรอเวลา รอวันที่ใช่รอจังหวะที่สมบูรณ์ รอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่มต้นแต่ความจริงคือ เวลาไม่เคยรอใคร และความพร้อมไม่มีอยู่จริง ถ้าคุณยังนั่งอยู่ที่เดิมคิดซ้ำอยู่ที่เดิม ชีวิตคุณก็จะวนอยู่แค่ที่เดิมเหมือนเมื่อวาน การลุกขึ้นในวันนี้อาจไม่ใช่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่มันคือก้าวสำคัญที่สุด เพราะเป็นก้าวแรกที่จะพาคุณออกจากความกลัว ความลังเลและความไม่มั่นใจ มันคือก้าวที่บอกกับตัวเองว่าพอแล้วกับการผัดวันประกันพรุ่ง ลองมองไปรอบตัวทุกความสำเร็จที่คุณเห็น ล้วนเริ่มจากการลุกขึ้นทันที ไม่ใช่การนั่งรอให้โอกาสเข้ามาหา แต่เป็นการเดินเข้าไปหาโอกาสด้วยตัวเอง ต่อให้ล้มต่อให้ผิดพลาดก็ยังดีกว่าไม่เคยก้าวไปไหนเลย จำไว้ว่า ไม่มีใครลุกขึ้นแทนคุณได้ ไม่มีใครฝันแทนคุณได้ และไม่มีใครสู้แทนคุณได้ ถ้าคุณอยากเห็นชีวิตที่ต่างออกไป ก็ต้องเริ่มลุกขึ้นตอนนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่วันไหนแต่เป็นวันนี้ เพราะทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นคุณกำลังสร้างพลังให้ตัวเอง พลังที่จะเปลี่ยนความฝันเป็นความจริง เปลี่ยนความคิดเป็นการกระทำ และเปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้กลายเป็นชีวิตที่มีคุณค่า อย่ารออย่าผัดอย่าปล่อยเวลาให้ไหลผ่านไปโดยไร้ความหมาย ลุกขึ้นตอนนี้แล้วคุณจะรู้ว่าทุกอย่างที่คุณอยากได้ มันเริ่มต้นจากเพียงแค่การตัดสินใจลุกขึ้นเพื่อตัวเองเท่านั้น ห้า นาทีชนะความเกียจคร้าน ความเกียจคร้านไม่ใช่ศัตรูที่ใหญ่โตเกินไป แต่มันชนะเราได้เพราะเรายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม วิธีที่จะเปลี่ยนเกมง่ายๆ คือใช้กฎ ห้า นาที ทำทันทีเพียง ห้า นาทีแล้วคุณจะพบว่าความเกียจคร้านเริ่มอ่อนแรงลง ขั้นแรกหยุดคิดเยอะ ทุกครั้งที่เราขี้เกียจเรามักใช้เวลาไปกับการคิดว่า จะเริ่มยังไงดีจนกลายเป็นว่าไม่ได้เริ่มสักที แค่บอกตัวเองว่าลองทำแค่ ห้า นาที ไม่ต้องกดดันว่าจะต้องเสร็จแต่เริ่มทำทันที ขั้นที่สอง โฟกัสงานเล็กที่สุด อย่าไปคิดถึงงานใหญ่เช่น ทำความสะอาดทั้งห้องแต่ให้โฟกัสเล็กๆ เช่นเก็บแก้วน้ำใบเดียวเก็บเสื้อผ้ากองเดียว หรือเปิดหนังสือแล้วอ่านเพียงหนึ่งหน้า เมื่อสมองเห็นว่ามันง่ายความต้านทานก็หายไป ขั้นที่สามลงมือทันทีโดยไม่ต่อรอง ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอให้รู้สึกอยากทำ เพียงแค่ลุกขึ้น และเริ่มเช่นถ้าจะออกกำลังกายให้เปลี่ยนชุดเลย ถ้าจะทำงานให้เปิดไฟล์งานแล้วพิมพ์ประโยคแรกทันที ขั้นที่สี่ใช้แรงส่งของเวลา เมื่อคุณเริ่มทำได้ ห้า นาทีแล้ว ส่วนใหญ่คุณจะไม่หยุด เพราะพลังของการเริ่มต้นทำให้สมองเข้าสู่โหมดกำลังทำงานที่ยากก็กลายเป็นเรื่องที่ทำได้ต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัว ขั้นที่ห้าให้รางวัลตัวเอง หลังจากผ่าน ห้า นาทีให้ชื่นชมตัวเอง เช่นสุดยอดฉันเริ่มแล้ว หรืออนุญาตให้พักสั้นๆ วิธีนี้จะสร้างภาพจำเชิงบวกให้สมองว่า การเริ่มทำไม่ใช่เรื่องหนักหนา กฎ ห้า นาทีคือการหลอกสมองให้ออกจากความเฉื่อย เพราะสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การทำงานให้เสร็จ แต่คือการเริ่มต้นเพียงแค่คุณกล้าลุกขึ้นและลงมือ ห้า นาทีแรก ความเกียจคร้านก็จะพ่ายแพ้ไปเอง และคุณจะกลายเป็นคนที่ชนะทุกครั้งที่เลือกเริ่ม มาดู ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ชนะความขี้เกียจทุกวัน ความขี้เกียจไม่ใช่สิ่งที่เรากำจัดได้หมด แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการได้ ถ้าเราเลือกวิธีที่ถูกต้อง ทุกวันคุณสามารถลุกขึ้นมาชนะมันได้ด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กที่สุด อย่ารอให้งานใหญ่เสร็จในครั้งเดียว เพราะความคิดนั้นจะทำให้รู้สึกหนักเกินไป เพียงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นเก็บเตียง หรือเดินออกไปข้างนอก ห้า นาที แค่เริ่มเล็กๆ ก็ช่วยเปิดประตูสู่พลังการทำงานได้แล้ว สอง ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีแรก สมองมักต่อต้านการเริ่มแต่เมื่อคุณบอกตัวเองว่า ขอแค่ ห้า นาที ความกดดันจะหายไป พอเริ่มทำจริงๆ คุณจะค้นพบว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด และมักจะทำต่อได้ยาวๆ โดยไม่รู้ตัว สาม ตัดสิ่งรบกวนออกไป ความขี้เกียจชอบมาพร้อมสิ่งล่อใจ เช่นมือถือการนอนเล่นหรือโซเชียล ลองปิดเสียงแจ้งเตือนวางมือถือห่างจากตัว หรือกำหนดเวลาชัดเจนสมองคุณจะโฟกัสกับงานตรงหน้าได้มากขึ้น สี่ ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เมื่อทำงานหรือภารกิจเสร็จให้รางวัลตัวเอง เช่นฟังเพลงโปรดกินขนมที่ชอบหรือพักสายตา วิธีนี้ทำให้สมองจดจำว่าการลงมือทำแล้วสำเร็จเท่ากับความสุขคุณจะอยากทำมากขึ้นเรื่อยๆ ห้า ทบทวนและตั้งเป้าหมายใหม่ทุกวัน ก่อนนอนให้ทบทวนสิ่งที่ทำสำเร็จวันนี้ และเขียนเป้าหมายเล็กๆสำหรับวันพรุ่งนี้วิธีนี้ทำให้คุณตื่นขึ้นมาพร้อมทิศทาง ไม่เสียเวลาไปกับการลังเลว่าจะเริ่มอะไร ความขี้เกียจไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไป มันคือสัญญาณว่าคุณต้องการระบบง่ายๆ มาช่วยจัดการชีวิตและทั้ง ห้า ขั้นตอนนี้ คืออาวุธที่ใช้ได้จริงทุกวันถ้าคุณเลือกที่จะเริ่มเล็กๆ ทำทันทีและชื่นชมความสำเร็จของตัวเอง คุณก็จะเป็นผู้ชนะเหนือความขี้เกียจได้เสมอ ทำตามนี้ ห้า นาทีชีวิตคุณจะเปลี่ยน เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างมีพลังสู้เพื่อฝันของคุณ จากศูนย์สู่ความสำเร็จ คำว่าศูนย์ไม่ใช่จุดจบแต่คือจุดเริ่ม หลายคนกลัวคำว่าศูนย์ ศูนย์เงินในบัญชี ศูนย์ประสบการณ์ ศูนย์โอกาสบางครั้งแค่คิดถึงมันก็รู้สึกเหมือนเป็นภาระหนักที่กดทับหัวใจ จนเราไม่กล้าก้าวออกไปทำอะไรใหม่ๆ แต่ถ้าลองมองอีกมุมศูนย์อาจไม่ใช่จุดจบอย่างที่เราคิด ศูนย์คือพื้นที่ว่างสะอาดที่พร้อมให้เราเริ่มวาดภาพชีวิตใหม่อีกครั้ง คนที่เกิดมาพร้อมทุกอย่างอาจมีความได้เปรียบ แต่ก็ใช่ว่าจะสำเร็จเสมอไปเพราะหลายครั้ง ความพร้อมกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่เคยรู้จักคำว่า สู้ไม่เคยเรียนรู้การลุกขึ้นหลังล้ม ต่างจากคนที่เริ่มจากศูนย์ ทุกก้าวที่เขาเดิน ล้วนเกิดจากน้ำพักน้ำแรงความมุ่งมั่น และความพยายามที่แท้จริง ดังนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในจุดศูนย์ อย่าเพิ่งหมดหวังเพราะศูนย์ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง บทที่หนึ่ง ทำไมการเริ่มจากศูนย์จึงเป็นข้อได้เปรียบ หลายคนมองว่าการเริ่มจากศูนย์คือความเสียเปรียบ แต่ความจริงแล้วมันอาจเป็นของขวัญที่ซ่อนอยู่ หนึ่ง คุณไม่มีอะไรจะเสีย เมื่อคุณไม่มีทุนไม่มีชื่อเสียงไม่มีตำแหน่ง คุณจะไม่ถูกพันธนาการด้วยความกลัว ที่จะเสียสิ่งเหล่านั้นไป การเริ่มจากศูนย์ทำให้คุณกล้าที่จะลองผิดลองถูก และเปิดโอกาสให้คุณได้คิดนอกกรอบ สอง การเริ่มจากศูนย์เปิดโอกาสให้คุณสร้างเส้นทางใหม่ ถ้าคุณเกิดมาในครอบครัวที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คุณอาจต้องเดินตามรอยที่มีอยู่ แต่ถ้าคุณเริ่มจากศูนย์ คุณมีอิสระที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง จะเปลี่ยนชีวิตไปในทิศทางไหนก็ได้ สาม ศูนย์สร้างความแข็งแกร่งในใจ ทุกครั้งที่คุณล้มและลุกขึ้นใหม่ ความเข้มแข็งในใจจะเพิ่มขึ้น การเริ่มจากศูนย์บังคับให้คุณต้องมีความอดทน ต้องมีความมุ่งมั่น และต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าคนทั่วไป สี่ เรื่องราวแรงบันดาลใจจากคนที่เริ่มจากศูนย์ โลกนี้เต็มไปด้วยตัวอย่างของคนที่เริ่มจากศูนย์ แล้วไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด แจ็คหม่าเคยถูกปฏิเสธงานนับสิบครั้ง แต่สุดท้ายสร้างอาณาจักรอาลีบาบา โฮเวิร์ดชูโตมาในครอบครัวจน แต่ใช้ความพยายามสร้างสตาร์บัคจนเป็นแบรนด์ระดับโลก หรือแม้แต่คนธรรมดาใกล้ตัวเราที่เริ่มจากไม่มีอะไร แต่สร้างธุรกิจเล็กๆแล้ว ค่อยๆขยายจนเลี้ยงครอบครัวได้ สิ่งเหล่านี้ยืนยันว่าจุดเริ่มต้นไม่สำคัญเท่าทิศทางและความพยายาม ปรับวิธีคิด เปลี่ยนศูนย์เป็นพลัง การเริ่มจากศูนย์ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอ่อนแอ การมีศูนย์ในมือคือโอกาสที่จะปรับวิธีคิด ให้เหมาะกับการสร้างชีวิตใหม่ หนึ่ง สร้าง mindset ของผู้ชนะ mindset หรือกรอบความคิดเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ของชีวิต ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่มีทางไปถึง คุณก็จะไม่พยายาม แต่ถ้าคุณคิดว่าแม้เริ่มจากศูนย์ ก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้ ทุกการกระทำจะเต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น สอง เชื่อมั่นในตัวเอง การเริ่มจากศูนย์มักทำให้คนรู้สึกว่าไม่มีใครเชื่อ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องเชื่อในตัวเองก่อน ทุกครั้งที่คุณเชื่อว่าทำได้คุณจะมีแรงขับเคลื่อนที่จะเดินต่อแม้จะเจออุปสรรค สาม ใช้ความล้มเหลวเป็นครู ทุกความล้มเหลวมีบทเรียนซ่อนอยู่หากคุณเริ่มต้นด้วยทัศนคติว่า นี่คือการเรียนรู้แทนที่จะรู้สึกพ่ายแพ้ ความล้มเหลวจะกลายเป็นพลังผลักดันให้คุณเข้มแข็งขึ้น เส้นทางก้าวเล็กสู่เป้าหมายใหญ่ หลายคนล้มเหลวเพราะพยายามกระโดดไปยังเป้าหมายใหญ่ทันที แต่ความสำเร็จเกิดจากก้าวเล็กและต่อเนื่อง หนึ่ง กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายคือเข็มทิศในชีวิตคุณต้องรู้ว่าต้องไปทางไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสุขภาพหรือความสัมพันธ์ เขียนเป้าหมายให้ชัดเจนและแยกเป็นขั้นตอนย่อย สอง กฎของก้าวเล็ก small step อย่าหวังทำทุกอย่างให้สำเร็จในครั้งเดียว เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด เช่นถ้าอยากออกกำลังกาย เริ่มจากวันละ ห้า นาที หรือถ้าอยากเรียนรู้ภาษาใหม่ เริ่มจากคำศัพท์วันละห้าคำการทำเล็กๆ ทุกวันสะสมจนกลายเป็นความสำเร็จใหญ่ สาม เทคนิค ห้า นาทีแรก หลายคนล้มเหลวเพราะไม่ยอมเริ่มการตั้งกฎ ห้า นาทีแรก คือการบังคับตัวเองทำสิ่งนั้นเพียง ห้า นาทีแรก ถ้าเริ่มได้คุณมักจะทำต่อไปโดยไม่รู้ตัว เทคนิคนี้เหมาะกับทุกงานทุกการเรียนรู้ และทุกกิจกรรมที่อยากสร้างเป็นนิสัย สี่ ติดตามผลและปรับปรุง ก้าวเล็กจะเห็นผลชัดเจนเมื่อคุณติดตาม คุณอาจจดบันทึกความก้าวหน้าหรือวัดผลรายสัปดาห์ สิ่งนี้ทำให้คุณรู้ว่าคุณเดินหน้าไปแค่ไหน และช่วยปรับปรุงวิธีการให้เหมาะสม ห้า แรงผลักดันจากความสำเร็จเล็กๆ อย่ามองข้ามชัยชนะเล็กๆทุกครั้งที่ทำได้สำเร็จ แม้เพียงเล็กน้อยให้ชื่นชมตัวเอง เพราะชัยชนะเล็กสะสมเป็นความมั่นใจ และแรงผลักดันให้คุณเดินต่อไป จุดเริ่มต้นที่ธรรมดาแต่ไม่ง่ายของชายคนหนึ่ง เอกเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดมาในครอบครัวธรรมดา พ่อแม่เป็นชาวนาในต่างจังหวัด เขาเติบโตมากับความฝันง่ายๆ ว่าอยากมีงานมั่นคง อยากมีเงินพอเลี้ยงครอบครัว และไม่อยากเห็นพ่อแม่ลำบากเหมือนเดิม แต่เส้นทางชีวิตจริงกลับไม่ง่ายเหมือนความฝันที่เขาวาดไว้ ผมไม่เคยคิดว่าการมีชีวิตธรรมดามันจะยากขนาดนี้ เอกเคยพูดกับเพื่อนสนิทตอนอายุ ยี่สิบ กว่าๆ หลังเรียนปริญญาตรีแต่ไม่จบ เขาเดินเข้ากรุงเทพ พร้อมกับความหวังว่าจะมีงานดีๆเงินเดือนพอใช้ แต่สิ่งที่รออยู่คือ การถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใบสมัครงานที่ส่งออกไปเป็นสิบ กลับไม่ได้รับการติดต่อกลับแม้แต่ที่เดียว เอกเริ่มต้นทำงานแรกในชีวิตเป็นพนักงานห้าง รายได้เดือนละไม่กี่พันบาท แทบไม่พอค่าเช่าห้องและค่าอาหาร เขามักจะต้องประหยัดสุดๆ วันไหนมีเงินไม่พอ ก็มักจะกินมาม่าแทนข้าว บางครั้งก็ต้องยืมเงินเพื่อนเพื่อให้ผ่านไปได้ ในที่ทำงานเขาเจอทั้งความเหนื่อยกายและเหนื่อยใจ งานหนักเกินค่าตอบแทน หัวหน้าที่ไม่เห็นคุณค่า ลูกค้าที่ไม่เข้าใจแถมยังต้องทนคำพูดเหน็บแนมจากคนรอบตัวว่า เรียนไม่จบทำไม สุดท้ายก็ทำได้แค่เป็นพนักงานห้าง ทุกคืนก่อนนอนเอกจะนอนมองเพดานห้องเช่าเล็กๆ แล้วถามตัวเองว่านี่คือชีวิตที่ฉันต้องการจริงๆเหรอ มีหลายครั้งที่เขาเกือบถอดใจ อยากหนีกลับไปบ้านต่างจังหวัด แต่เมื่อคิดถึงพ่อแม่ที่ยังทำงานหนักในไร่ เขาก็บอกตัวเองว่า ถ้าฉันยอมแพ้วันนี้ ครอบครัวก็ต้องลำบากต่อไป วันหนึ่งขณะนั่งรอรถเมล์ เอกเจอหนังสือเล่มเก่าที่มีคนทิ้งไว้บนม้านั่ง ชื่อหนังสือนั้นคือก้าวเล็กๆเปลี่ยนชีวิต เขาหยิบขึ้นมาเปิดอ่านด้วยความเบื่อ แต่กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ในหนังสือเขียนว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่เกิดจากการลุกขึ้นสู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้จะล้มลงกี่ครั้งก็ตาม ประโยคนี้เหมือนมีใครมาจุดไฟในใจของเอก เขาตัดสินใจว่าจะไม่ยอมใช้ชีวิตอยู่เพียง เพื่อเอาตัวรอดอีกต่อไป แต่จะสร้างเส้นทางใหม่ด้วยตัวเอง เอกกล้าออกจากงานห้าง แม้จะไม่มีเงินเก็บมากนัก แต่เขาเลือกที่จะหางานใหม่ที่ใกล้กับความฝันกว่า เขาลองสมัครงานด้านการขายแม้ไม่เคยมีประสบการณ์ และถูกปฏิเสธไปหลายรอบ แต่ในที่สุดเขาก็ได้โอกาสเป็น เซลล์ขายสินค้าไอทีบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ แม้งานขายจะยาก ต้องเจอทั้งลูกค้าที่ปฏิเสธนับร้อย แต่เอกกลับใช้ทุกคำปฏิเสธ เป็นเชื้อเพลิงในการพัฒนาตัวเอง เขาศึกษาวิธีพูดวิธีฟังลูกค้า หัดปรับตัวทุกวัน และเริ่มมองเห็นว่าความขยันและความพยายามกำลังค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตของเขา การเริ่มใหม่จากศูนย์ การเป็นเซลล์ขายสินค้าไอทีไม่ได้ง่ายอย่างที่เอกคิดไว้ ในวันแรกที่ออกไปพบลูกค้า เขาพูดติดติดขัดขัดๆ มือสั่นใจเต้นแรงและสุดท้ายลูกค้าก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ แต่เย็นวันนั้นเอกไม่ได้ท้อ เขากลับไปบ้าน นั่งทบทวนทุกคำพูดทุกประโยค แล้วจดใส่สมุดว่า ผิดพลาดตรงไหนควรปรับอะไร เขาเริ่มตื่นเช้ากว่าคนอื่น เพื่ออ่านหนังสือเกี่ยวกับการขาย ศึกษาเทคนิคการเจรจา และฝึกยืนหน้ากระจกซ้ำๆ เหมือนนักแสดงที่ซ้อมบทพูด เขาบอกกับตัวเองว่า ถ้าฉันไม่เก่งในวันนี้ ฉันจะฝึกจนกว่าจะเก่ง เส้นทางแห่งการพัฒนา เดือนแรกเขาขายไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว หัวหน้าบอกเขาว่าถ้าเดือนต่อไปยังไม่ทำยอด เขาอาจต้องถูกเลิกจ้าง แต่นั่นกลับกลายเป็นแรงผลักมหาศาล เอกเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดจากการขาย เป็นการช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้า เขาฟังลูกค้ามากขึ้น พยายามเข้าใจว่าพวกเขาต้องการอะไรจริงๆ ผลลัพธ์คือในเดือนที่สอง เขาขายได้สามดีลเล็กๆ แม้ยอดจะไม่สูง แต่ก็เป็นชัยชนะครั้งแรกที่ทำให้เขายิ้มทั้งคืน เขาค่อยๆพัฒนาตัวเอง จากคนที่เคยพูดไม่เก่ง กลายเป็นคนที่กล้าพูดกล้าฟัง และกล้าปรับปรุงตัวเองทุกวัน อุปสรรคที่ไม่เคยหายไป แม้เขาจะเริ่มมีผลงาน แต่เส้นทางก็ไม่ได้ราบเรียบเสมอไป หลายครั้งที่เขาทำยอดเกือบสำเร็จ แต่ลูกค้ากลับยกเลิกสัญญาในนาทีสุดท้าย หลายครั้งที่โดนดูถูกว่าเด็กใหม่ขายอะไรไม่มีใครเชื่อหรอก แต่แทนที่จะโกรธเขากลับจดจำทุกคำดูถูกไว้เป็นแรงผลัก เขาเคยเขียนกระดาษติดไว้บนผนังห้องว่า ทุกคำปฏิเสธคือก้าวหนึ่งที่พาฉันเข้าใกล้คำว่าใช่ ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิต เวลาผ่านไปสองปีจากเซลล์ no name ที่ไม่มีใครสนใจ เอกกลายเป็นคนทำยอดขายอันดับหนึ่งของบริษัท เขาสามารถซื้อบ้านหลังเล็กๆ ให้พ่อแม่ที่ต่างจังหวัดได้ และยังส่งน้องเรียนมหาวิทยาลัย ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้มาจากโชคหรือพรสวรรค์ แต่มาจากความดื้อดึงที่จะไม่ยอมแพ้ เขาบอกกับรุ่นน้องเสมอว่า อย่าให้คำว่าล้มเหลวทำให้หยุด แต่ให้ใช้มันเป็นเชื้อเพลิงที่จะก้าวไปข้างหน้า เรื่องราวของเอกคือภาพสะท้อนของคนธรรมดาที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตมากมาย แต่ใช้ความพยายามและความตั้งใจ สร้างเส้นทางของตัวเองเขาพิสูจน์ว่าจุดเริ่มต้นที่ยาก ไม่ได้หมายความว่าจุดจบจะยากตาม ทุกคนมีสิทธิ์ลุกขึ้นสู้ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ตรงไหนในชีวิต ตราบใดที่คุณยังไม่ยอมแพ้ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ ยังมีเรื่องราวผู้คนอีกมากมาย เดี๋ยวจะนำมาเล่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนได้ฟัง เพื่อว่าใครที่กำลังท้อกำลังเจอปัญหา จะพบเจอทางออกจากเรื่องราวชีวิต ที่เกิดขึ้นกับคนอื่นๆ ไม่ใช่เพียงเพราะเกิดขึ้นกับเราจริงคนเดียว ทุกความล้มเหลวคือบทเรียน ความล้มเหลวเป็นคำที่หลายคนไม่อยากเผชิญ แต่กลับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่สอบตก นักธุรกิจที่ลงทุนแล้วขาดทุน หรือแม้แต่คนธรรมดาที่ตั้งใจทำอะไรบางอย่าง แล้วผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวัง ทุกประสบการณ์เช่นนี้ หลายคนมักตีความว่าเป็นจุดสิ้นสุด เป็นเครื่องหมายของความพ่ายแพ้ แต่แท้จริงแล้ว ความล้มเหลวไม่เคยเป็นเส้นสุดท้ายของเส้นทางชีวิต หากแต่เป็นเพียงจุดพักหรือ บทเรียนที่ธรรมชาติมอบให้ เพื่อเตรียมเราให้แข็งแกร่งและเฉลียวฉลาดกว่าเดิม หนึ่ง ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูแต่คือครู เมื่อเราล้มเหลว สมองและหัวใจของเราจะถูกบังคับให้ย้อนกลับไปคิดว่าเราไปพลาดตรงไหน สิ่งที่ขาดหายไปคืออะไร และครั้งต่อไปควรทำอย่างไรให้ดีกว่าเดิม คำถามเหล่านี้เองคือกระบวนการเรียนรู้ชั้นสูงที่ไม่มีห้องเรียนใด สามารถมอบให้ได้เพราะมันเกิดขึ้นจากการลงมือจริงเจ็บจริง และรู้สึกจริงเหมือนเด็กที่หัดเดินต่อให้พ่อแม่คอยพยุงมากแค่ไหน เด็กก็ต้องล้มเองลุกเองจึงจะเดินได้อย่างมั่นคง สอง ทำไมเรากลัวความล้มเหลว สังคมปลูกฝังให้เรามองความล้มเหลวเป็นความน่าอับอาย เรามักถูกสอนให้ต้องชนะ ต้องเก่งต้องประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก แต่ในโลกแห่งความจริงไม่มีใครที่ทำได้สมบูรณ์แบบเสมอไป ความกลัวการผิดพลาดทำให้หลายคนไม่กล้าเริ่มต้นไม่กล้าลองสิ่งใหม่ และในที่สุดก็พลาดโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเอง ความจริงคือความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ การไม่กล้าแม้แต่จะพยายาม สาม ความล้มเหลวคือกระจกสะท้อนตัวตน เวลาที่เราประสบความสำเร็จ เราอาจไม่ได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเองชัดเจนนัก เพราะความสุขและความภูมิใจจะบดบังสายตาเรา แต่เมื่อเราล้มเหลวสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็ปรากฏขึ้นทันทีไม่ว่าจะเป็นนิสัย การผลัดวันประกันพรุ่งการขาดวินัย หรือความไม่รอบคอบ ความล้มเหลวจึงเปรียบเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นความจริงของตัวเอง และหากเราเลือกที่จะยอมรับ เราก็จะมีโอกาสแก้ไขและเติบโต สี่ ตัวอย่างจากผู้คนที่โลกจดจำ โทมัส เอดิสันล้มเหลวหลายพันครั้งก่อนจะสร้างหลอดไฟที่ใช้งานได้ เขาเคยตอบนักข่าวที่ถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ล้มเหลว หนึ่งพัน ครั้ง เขากลับตอบว่าฉันไม่ได้ล้มเหลว หนึ่งพัน ครั้ง แต่ฉันค้นพบ หนึ่งพัน วิธีที่มันใช้ไม่ได้ หรืออย่างไมเคิล จอร์แดนนักบาสเกตบอลผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยถูกตัดชื่อออกจากทีมโรงเรียน แต่เขาเลือกใช้ความผิดหวังนั้นเป็นแรงผลักดันในการซ้อมหนัก จนกลายเป็นตำนานที่โลกจดจำตัวอย่างเหล่านี้ยืนยันได้ว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการไม่เคยล้มเหลว แต่เกิดจากการไม่ยอมแพ้แม้จะล้มแล้วล้มอีก ห้า ความล้มเหลวสอนให้เราอดทน ถ้าเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทางความสำเร็จก็คงไม่ใช่จุดหมายเดียวที่เราต้องไปถึง แต่คือทุกก้าวที่เราเดินผ่านความล้มเหลว จึงทำหน้าที่เหมือนภูเขาที่เราต้องปีน แม้เหนื่อยแม้ล้ม แต่ยิ่งปีนมากเท่าไรกล้ามเนื้อหัวใจ และจิตใจก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นเท่านั้น คนที่เคยผ่านความล้มเหลว มักเป็นคนที่เข้าใจคุณค่าของความพยายาม และมักมีความอดทนมากกว่าคนที่ไม่เคยล้มเหลวเลย หก มุมมองใหม่ต่อความล้มเหลว แทนที่จะถามว่าทำไมเราถึงล้มเหลว ลองเปลี่ยนคำถามเป็น เราจะเรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวครั้งนี้ การเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อย จะทำให้ความรู้สึกพ่ายแพ้ค่อยๆกลายเป็นแรงบันดาลใจ คุณจะเริ่มเห็นว่าความล้มเหลวคือโอกาสที่ถูกซ่อนเอาไว้ เป็นเหมือนของขวัญที่บรรจุไว้ด้วยความรู้และประสบการณ์ เพียงแต่ต้องมีสายตาที่พร้อมจะมองเห็น เจ็ด บทเรียนที่ซ่อนอยู่ในทุกครั้งที่พลาด หนึ่ง เรารู้ว่าเส้นทางใดไม่เหมาะกับเรา ทุกความล้มเหลวคือการคัดกรองทางเลือก สอง เรารู้จักความอ่อนแอของตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนา สาม เรารู้จักคุณค่าของความสำเร็จมากขึ้น เพราะเราผ่านความยากลำบากมาแล้ว สี่ เราฝึกใจให้ยืดหยุ่น ยอมรับความเปลี่ยนแปลงและปรับตัวได้ดีขึ้น ห้า เรากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นการเล่าเรื่องความล้มเหลวของเราอาจช่วยคนอีกหลายคนไม่ให้ยอมแพ้ แปด ความล้มเหลวทำให้เราเป็นมนุษย์ ถ้าชีวิตเต็มไปด้วยความสำเร็จอย่างเดียว เราอาจกลายเป็นคนที่หยิ่งผยอง ไม่เห็นคุณค่าของผู้อื่น แต่เมื่อเราผ่านความล้มเหลว เราจะรู้จักคำว่าเข้าใจและเห็นใจมากขึ้น เราจะมองคนรอบตัวด้วยความเมตตาและตระหนักว่าทุกคนต่างมีเส้นทางที่ต้องต่อสู้ของตนเอง เก้า วิธีเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นพลัง ยอมรับโดยไม่โทษตัวเองเกินไปการโทษตัวเองไม่ทำให้ดีขึ้น แต่การเรียนรู้ทำได้ เขียนบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้ การจดบันทึกทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าพลาดตรงไหน ปรับแผนไม่ใช่เลิกแผน ความล้มเหลวไม่ได้บอกให้เราหยุด แต่บอกให้เราปรับวิธี ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่สนับสนุน เสียงให้กำลังใจจะช่วยให้เราไม่หมดไฟ มองไปที่ภาพใหญ่ชีวิตไม่ได้จบเพียงความล้มเหลวครั้งเดียว สิบ สรุปแล้ว ทุกความล้มเหลวคือบทเรียนที่ชีวิตหยิบยื่นให้เรา ไม่มีใครที่เดินทางสู่ความสำเร็จได้โดยปราศจากรอยแผลจากความพ่ายแพ้ สิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวนครั้งที่เราล้ม แต่คือจำนวนครั้งที่เรากลับมาลุกขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่ล้มลงเราอาจเสียบางสิ่ง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือประสบการณ์ ความแข็งแกร่งและความเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม หากเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลวมันจะไม่ใช่ จุดจบแต่จะกลายเป็น จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเสมอ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ และแชร์ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ แล้วพบกับกิจกรรมดีๆอีกมากมาย เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ คอมเมนต์และทักทายกันสม่ำเสมอนะครับ